เดี๋ยวไปเอาสมุดเลขก่อนเด้อพี่น้อง
ตามนัดนะหลวงตาเนาะน้องสปาที่ปล่อยมือนี้ละตัวเลขสูตร เป็นไงฟันดีบ่หลวงตา
เอ้าฝันงูว่างั้น
ฟันเป็นยังไงบ่ครับ
ฝันเห็นงูงูเหลือมใหญ่ว้ายว่ะ
ฝันเห็นงูเหลือมใหญ่
ตีเป็นหนึ่งเนี่ยงูตัวนี้ว่ะ
อืม
วันนี้คู่ติ๋ววันนี้สิไปอันขามัน
ครับ
ไม่จี้หัวมัน หัวมันอาดลงไปว้ายว่ะ
ฝันเห็นงูเหลือม
เอองูเหลือมใหญ่เคยฝันจักเทื่อจังว่า
ค่ะ
หัวก็ต้องหาไงมักหาแล้ว
ค่ะ ฝันเห็นงูเหลือมค่ะท่านผู้ชม อืม
แต่ว่าเห็นงูลัทธิมันเป็นหนึ่งนะที่หัวเมาไม่เจ็ดว่า
นับไปเองมันบ่ได้ยิน
เป็นเป็นเป็นน้ำลัทธิดอก
นับไปเอง
โอ้สมมติว่าหลวงหลวงตาน่ะตี ตีเป็นหนึ่งบ่ครับ
เออตีเป็นหนึ่งหัวเป็นหา หัวมันสูงเนี่ยมันอากมันไม่จิ้มหัวมันแล้วเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็ที่นั่นนี่
ฟันจังมือหลวงตาเนี่ย
เมื่อคืนนี่
ฟันเมื่อคืนนี่ไม่ไม่
ใหม่ๆสดๆ
ตามเวลา
แม่น
ค่ะ เอาสรุปให้ FC ฟังหลวงตาว่าเป็นเลข งวดที่แล้วนี่เลขเขาแปดสองหลวงตาให้แปดสองหากับเขาแปดสองนะคะท่านผู้ชม
แปดห้าหนึ่งงวดนี่
งวดนี้
เออเลขสูตรแปดห้าหนึ่ง
เลขสูตรได้มาแล้วแปดห้าหนึ่งเนาะค่ะ
อืม แต่เลขเลขฝันมักสิบหาฝันอย่างงู
เลขฝัน
อืม
ฝันเห็นนี่ฝันเห็นงู
เอองูเหลือมใหญ่บ่เคยฝันจักเทื่อเมื่อคืน
อยู่หมองใดหลวงตาฝันเห็นอยู่ไส
ว้ายมันก็จำบ่ได้จักอยู่หม้องไหนแล้ว
อืมอยู่ใกล้บึงก็สิมีงูเนาะ
จำบ่ จังว่า
งูใหญ่นี่สิบ่เป็นพญานาคซะบ่พี่น้อง
อย่าไปตีไปมันเป็นงูนี่ล่ะหัวสู่คู่ตีวันไม่
ไม่คมไว้เลยบ่ครับ
คมหัวมันหัวมันอ้าปากจั่งซี้นะ
อ๋อกดหัวไปเลย
เออถ้ากดหัวหัวมันขึ้นโอ้
โอ้ก็เลยไป
มันต้องหาขึ้นอยู่
มั่นใจเลย
ทั้งไปยืนเบิ่งสิเห็นน่ะเพิ่นมา
ค่ะ
ได้ก็จิกหาแล้วว่ะงูเป็นหนึ่งว่ะ
อืม
งูนี่เป็นหนึ่งหัวนี่เป็นห้า
เออก็มันก็เข้ากับเลขสูตรเนาะ 851
ครับ เลขสุดเนี่ยแปดหาหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่มักแท้ๆก็15น่ะหวะ
ตัว
อืม
มันคือ
เด่นยังก่อนหลวงตา
เรียนหา
เด่นหาเนาะ
เออ
ครับ
แต่มันเคยออกบ่จัง15ออกคือกันเนาะ
ก็ออกหั้นแหล้วค่ะ เคยอยู่เดะ แต่ว่ามันก็
มันโดนเนาะ
แม่น
ส่วนมากเขาบอกออกหาหนึ่งนี่หลายกว่าทั้งนี้ประมาณสิบหา
แม่น แม่นบ่ก็กลับนี่แหล้วเนาะหลวงตา
กลับหาซื้อกินเอง
หลวงตาฟัน
ดึง
กลับหาซื้อกินเอง
ตรงๆเลย
แต่หลวงตานี่สิบห้าตรงตรง
หาอีก เออ
เอาตรงๆแขนๆเอาบนข้างล่างดีหลวงตา
มามักบุญว่ะ
มักบนเนาะครับเนาะ
เออ แต่ว่าคูณไว้เนี่ยส่วนมาก มักบุญเขาเดี๋ยวเป็นลงลางนี่เดี๋ยวอุกนำ
ครับ
ๆเขียนเลขให้
เท่านั้นแหล้ว
เอาตอนนี้เนาะครับเนาะ
จังๆ อย่าไปบอกไปก็เตรียมไว้นำ
ครับ
อย่าบอกไผตัวนี่
อืมอย่าบอก
เอาจังๆเลย
คูณไม่ร้อยคูณร้อยก็พอ FC พอเลย
ซิมเบิ่งบ่หลวงตา
บอพันคูณพันบ่ครับ
พันคุณพันเอาไปหมดนะพอมีแห้ง
เป็นหอนๆได้อบาดนี้คือว่าจังซี่เนาะบาด
เออบ่ฮ้อนดอกหน้าให้เจ้าผมมาหลายๆสั่นก็
มันร้อนเนาะมันหันผัดหนาวเฮ้ย
เอาฝนเอาเห็ด
อ่าเป็นตัวเลขของหลวงตาริมบึงนะครับ เลขฝันนี่ห้าหนึ่งนะหลวงตา
เขียนนำแน่ฝัน
เออหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งเป็นเลขความฝัน อันนี้ฝัน อันนี้สูตร สูตรกับแปดห้าหนึ่งนะครับ
แปดนะ เออ
เขียนกลับไปเลย
เด่นไปได้หานดอกจันติดไปโลด
จับคู่ให้ FC นะ
เด่นห้า
อืม
กากบาทไปเลยหาเนี่ย
กาไปเรื่อยอืม
เอาเน้นๆให้เลย
อืม
เอาสลับ
อืมจับ
จับคู่
จับคู่ข้างล่างค่ะล่ะแปดห้าห้าแปด
สิบห้า
ห้าแปดให้กลับไว้
ข้อยคือบ่มักข้อยมักที่มาบ่แน่หรอกวะ
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
นั่น ดอกจันติดไว้สิบห้าไปเรื่อยหนึ่งห้าไปเรื่อย มากไปเรื่อย
มากไปเลยบ่ครับเอา
หนักตัวนี้
นักตัวนี้
นั่นแหละ
น้องตาบอกให้เน้นๆเลยตัวนี้เดี๋ยวจะเอาปากกาสีแดงมองให้
นี่ตัวนี้ นั่นแล้ว
หนึ่งแปดแปดหนึ่งอย่าลืม เป็นตัวกันไว้ แต่น้อยๆหน่อยบ่น้องตา
เก็บเก็บพันคูณพันก็พอไผมามัน
เอาจิบจิบ
อีหยังหนึ่งแปดกับหนึ่งแปด
โอ้ย บุญธรรมก็เขียนผิดเลยหนึ่งแปดกับแปดหนึ่ง
นั่นนะมันสิออกตัวนี้บ่
แล้วมาเขียนย่ำไรแสะแสะฮะ
หาปากกาแดงน่ะ
วันที่หนึ่งกันยา เด็กของวันศุกร์ตรงวันตรงเวลาเนาะน้องตาเนาะ
แม่น
เป็นไม่เมื่อยปวดตา
เอาเน้นๆไว้ขึ้นหนึ่งหาเด็กฝันกับห้าหนึ่งตรงกับเด็กสูตร
อืม แม่น
อะ
เอามาให้ FC เบิ่ง
อ้าว พิจารณาไว้
ใกล้มือแล้วบ่คือมา
สิบบาทคูณไปโลดอย่าไปเล่นหลายเล่นพันคูณพันก็พอ
เอาเต็มเต็มๆนะบ่หลวงตา
เติมเต็มไปเลย
เอาเต็มเต็มๆไปเลยพันคูณพัน
พันคูณพันไปเลย
เด็กสวยแท้แต่หลวงตา เด็กฝันเด็กสูตรจะได้บังเอิญตรงกันแท้นั้น
แต่ว่ามันสิมีบ่ล่ะคัน
อืมจะไรค่ะ
มันอันมันก็อุกนำ
เลขฝันกับเลขสูตร
มันสิมีหมายความว่ามันเบิดแต่ตีเขาเจ้าเอาเบิดแล้วบ่
จักแล้วหามันตรงเลขอิหยังเขาน่ะหรือ
อ๋อย้านซื้อบ่ได้
บัดยามเฮามาบัดเท่านั้นเท่านี้
บัดยามเฮามาผัดว่าอั้นบ่ครึ่งบ่จั่งซี้บ่
มันอุกนำ เออ นั่นแหละ
โอ้เอาฝากไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง หลวงตาริมบึงนะคะ ฝันนะคะ ตัวเลขก็ห้าหนึ่งนะคะ เด่นห้าสูตรนะคะ ตามสูตรแปดห้าหนึ่งนะคะแปดห้าห้าแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งโอ้อย่าลืมหนึ่งแปดหนึ่งว่าตัวนี้คือนี่เลขหนึ่งไง <laughs> เขียนผิดพี่น้อง
เพื่อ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 
เขียนผิด
เขียนผิดว่ามันจะออกตัวนี้บ่วะนี่
ตัวเขียนผิดก็บ่เนี่ย
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
อะ
เออ
เน้นเน้นๆนี่คือหา
181บัดที่
เน้นเน้นๆนี่หนึ่งหาอันบ่หลวงตา
อันนั้นหา
โอ้ หลวงตาบ่ให้กลับได้พี่น้อง แต่ว่าแอดเขียนกลับให้ย่าน
กลับหาซื้อกินเอง
กลับหาซื้อกินเอง
เอาเปรี้ยวๆไปเลย <laughs> ว่าจัง
เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ได้แล้วบ่?